สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ เรามาต่อเทพกระบี่มรณะตอนที่ 63 ค่ะ เจียงหยางเซียงเทียน เจ้ากำลังคิดจะทำอะไร ปล่อยพวกเราไปเดี๋ยวนี้ ลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้ซะ ไม่งั้นเจ้ารอให้สำนักหัวหยุนมาแก้แค้นได้เลย เฉิงหมิงเซียงพูดอย่างโหดเหี้ยม แม้แต่คนโง่ก็มองออกว่าเจียนเฉินไม่ได้คิดที่จะปล่อยพวกเขาไปง่ายๆ ตอนนี้เฉิงหมิงเซียงไม่ต้องการอะไรอย่างอื่น นอกเสียจากการได้ออกไปจากที่นี่ และวางแผนกลับมาแก้แค้นทีหลัง เจียนเฉินยิ้มเยาะ ปล่อยเจ้าไปน่ะหรือมันจะไม่ง่ายเช่นนั้นหรอก เมื่อได้ยินเช่นนั้น เฉิงหมิงเซียงและอีกสองคนก็น่าเสีย กาดิยุนพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าโศก เจียงหยางเซียงเทียน เราอาจทำร้ายพี่ชายของเจ้า แต่ตอนนี้เจ้าก็ได้ทำให้พวกเราได้รับบาดเจ็บ เจ้าควรลืมเรื่องที่ผ่านมา เจียนเฉินเดินไปหาทั้งสามอย่างช้าๆ กระบี่วายุโปรยของเขาปล่อยพลังปราณออกมาอย่างต่อเนื่อง สามคนมองไปที่กระบี่ราวกับว่ามันห่อหุ้มตัวเองอย่างช้าๆ ด้วยแสงสีเงินสว่าง ลืมเรื่องที่ผ่านมาหรือ มันควรง่ายขนาดนั้นเลยหรือ วันนี้ข้าจะแค่ตัดแขนของพวกเจ้าทิ้ง หากมีวันหน้าพวกเจ้าคงไม่มีชีวิตรอดกลับไป เจียนเฉินเดินทางมาถึงด้านหน้าของกาดิยุนแล้ว กระบี่วายุโปยก็พุ่งลงไปแนวโค้ง ราวกับสายฟ้าสีเงินพุ่งเข้าหาไหล่ของกาดิยุน อ๊อก กาดิยุนส่งเสียงกรีดร้องลั่น ใบหน้าของเขาบ่งบอกถึงความเจ็บปวดอย่างรุนแรง เขาหน้าซีดเผือด เลือดพุ่งออกมาจากไหล่ของแขนขวา มันตกลงมาบนพื้นอย่างไร้ค่า เจียนเฉินตัดแขนขวาของกาดิยุน ใบหน้าของเฉิงหมิงเซียนและลั่วเจียนเปลี่ยนไปทันที พวกเขาเฝ้าดูในสภาพที่ตัวสั่น พวกเขามองแขนที่ถูกตัดออกไปอย่างโหดเหี้ยม แล้วจากนั้นเสียงกรีดร้องของกาดิยุนทำให้พวกเขาหน้าซีด ศิษย์คนอื่นๆอีก10คนมองเจียนเฉินด้วยความกลัว การกระทำแบบนี้เป็นสิ่งที่พวกเขาไม่คาดหวังว่าจะได้เห็น ใครจะรู้ว่าเขาเป็นคนไร้ความปราณี และสามารถตัดแขนใครบางคนอย่างโหดเหี้ยมโดยไม่ลังเล การกระทำที่โหดร้ายนี่ก็ทำให้พวกเขาวิตกกังวลและหวาดกลัวเป็นอย่างมาก แต่มีประกายแห่งความหวังเล็กๆ พวกเขาโชคดีที่ไม่ได้ทำร้ายเจียงหยางหู หากไม่ใช่เพราะความจริงนี่ ก็ไม่สงสัยเลยว่าพวกเขาต้องมีชะตากรรมเช่นเดียวกับลั่วเจียน เฉิงหมิงเซียนและกาดิยุนในการสูญเสียแขน เจียนเฉินทำราวกับว่าเหตุการณ์ตรงหน้ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย ใบหน้าของเขาไม่เปิดเผยอารมณ์ใดๆ ในระหว่างการกระทำที่รุนแรง ไม่ว่าจะเป็นเลือดที่สาดกระเซ็นบนพื้นดิน หรือเสียงกรีดร้องอันเจ็บปวดของกาดิยุน ก็ไม่มีผลกับเขา เขามองลั่วเจียนและเดินเข้าไปใกล้เขาด้วยกระบี่ที่เปียกชุ่มไปด้วยเลือด ขณะที่เจียนเฉินเดินเข้าไป ใบหน้าของลัวเจียนก็เต็มไปด้วยความกลัว เขาไม่สนใจความเจ็บปวดจากบาดแผล เขาเริ่มคลานถอยหนีเจี้ยนเฉินอย่างช้าๆ เหมือนหอยทากที่คืบคลานขณะที่ร้องตะโกนว่า เจียงหยางเซียงเทียน เจ้ากำลังทำอะไร อย่าเข้ามาใกล้ เจียนเฉินยังคงเดินช้าๆไปหาลัวเจียน ด้วยสายตาที่จ้องมองอย่างเย็นชาไร้ความเมตตา เขาค่อยๆยกกระบี่วายุโปรยขึ้นมา เมื่อลัวเจียนเห็นเจียนเฉินยกกระบี่สีเงิน เขาก็ยิ่งหวาดกลัวมากขึ้น เขาทิ้งท่าทางหยิ่งยโสแล้วก็เริ่มวิงวอนต่อเขาว่า เจียงหยางเซียงเทียนได้โปรด ข้าขอร้องเจ้า ได้โปรดอย่าตัดแขนของข้า ถ้าเจ้าปล่อยข้าไปนะ ข้าลัวเจียนขอสาบานว่าข้าจะตอบแทนเจ้าอย่างแน่นอน เจี้ยนเฉินไม่แสดงท่าทีว่าจะหยุด เขาแกว่งกระบี่กลายเป็นแสงสีเงินโค้งอีกครั้งหนึ่ง เขาตัดแขนของลัวเจี้ยนอย่างรวดเร็ว ภายใต้สายตาที่ไม่เชื่อของเจ้าของ ลัวเจียนส่งเสียงกรีดร้องอันน่าสะพรึงกลัว แขนขวาของเขาถูกแยกออกจากไหล่ทำให้เลือดพุ่งกระจายไปทั่วพื้น เจียงหยางเซียงเทียนข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปลัวเจียนมีสีหน้าฉุนเฉียว ในขณะที่เขาก็ส่งเสียงคำรามด้วยความโกรธ ดวงตาของเขาแดงกร่ำเมื่อเขาจ้องมองเจียนเฉินด้วยความเกลียดชังที่รุนแรง เจียนเฉินไม่สนใจเสียงร้องของลัวเจียน และเดินไปหาเฉิงหมิงเซียงแทน ใบหน้าของเฉิงหมิงเซียงยังคงเป็นสีขาวซีด มีเพียงความเสียใจเพียงอย่างเดียวในใจ เมื่อเขาตระหนักว่าตัวเองอ่อนแอกว่าเจียนเฉิน หากไม่ใช่เพราะความจริงที่ว่าเขามีพรรคพวก10คนในระดับเซียน เขาคงไม่ถูกบีบบังคับให้อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากเช่นนี้เมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับลัวเจียน เฉิงหมิงเซียงไม่สามารถระงับความรู้สึกหวาดกลัวในหัวใจ ขณะที่เขาพยายามสงบจิตใจลง เจียงหยางเซียงเทียน ถ้าเจ้าไม่ต้องการนำหายนะมาสู่ เมื่อได้ยินคำพูดของเฉิงหมิงเซียงทำให้ปฏิกิริยาตอบโต้จากเจี้ยนเฉินออกมาทันที แสงจ้าปรากฏขึ้นบนดวงตาของเขาขณะที่เขาพุ่งไปข้างหน้า เขาหาเฉินหมิงเซียง ก่อนที่เขาจะสามารถพูดจบประโยคเจียนเฉินได้ตัดแขนขวาของเขาไปแล้ว เฉิงหมิงเซียงหยุดตะโกน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เขาไม่เหมือนกาดิยุนหรือลั่วเจียนที่กรีดร้อง เสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดได้ถูกระงับไว้ในลำคอของเขา แต่ใบหน้าของเขายังคงบิดเบี้ยวไปกับการแสดงออกที่แตกต่างกัน ดูเหมือนว่าความเจ็บปวดของเขาจะมากกว่าอีกสองคน เจียนเฉินมองทั้งสามคนด้วยสายตาที่ไม่แยแส และเขาก็พูดอย่างเย็นชาว่า วันนี้ข้าตัดแขนของพวกเจ้า ครั้งต่อไปข้าจะไม่ไว้ชีวิตของพวกเจ้าแน่ อย่าคิดว่าข้าแค่ขู่ ข้านั้นเป็นคนรักษาคำพูด ดวงตาของเจี้ยนเฉินมองไปที่ศิษย์คนอื่น ขณะที่เขามองศิษย์แต่ละคน พวกเขาก็รีบหลบสายตาและจ้องมองลงไปที่พื้นด้วยความกลัว เมื่อใดก็ตามที่เจี้ยนเฉินมองพวกเขาด้วยกระบี่ที่เปื้อนเลือด ไม่มีใครคิดที่จะพยายามตอบโต้เลย เจียนเฉินมองกระบี่วายุโปรย เขาคิดครู่หนึ่ง หลังจากนั้นเขาจึงถือกระบี่หันลงไปที่พื้น เลือดทั้งหมดที่สะสมอยู่บนกระบี่เริ่มไหลไปที่ปลายกระบี่ แล้วค่อยๆหยดลงบนพื้นดินที่มีฝุ่นละอองช้าๆ ทำให้กระบี่วายุโปรยกลับมาส่องแสงระยิบระยับเปล่งประกายอีกครั้ง เมื่อกระบี่วายุโปรยสะอาด เจี้ยนเฉินก็กลับไปยังเจียงหยางหู หลังจากที่ได้เห็นพี่ชายที่โชกเลือด ความเย็นชาในสายตาของเจี้ยนเฉินค่อยๆอ่อนลง เขาพูดด้วยความกังวลว่า พี่ใหญ่กลับกันเถอะ เจียงหยางหูพยักหน้าอย่างตกตะลึง ตอนนี้ตาของเขาเบิกกว้าง หลังจากจ้องมองการต่อสู้ทั้งหมดที่เพิ่งเกิดขึ้น เขาได้เห็นชัยชนะของเจี้ยนเฉินด้วยสายตาที่ไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เห็น เจี้ยนเฉินยื่นมือไปทางเจียงหยางหูที่โชกเลือด และทั้งคู่ก็หันหลังกลับ เดินกลับไปที่หอพักทางถนนที่เงียบสงบ แต่อย่างไรก็ตามทั้งคู่ก็ยังเห็นผู้คนจำนวนมาก พอที่จะกระจายข่าวไปทั่วสำนักว่า เจียงหยางหูได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก ไม่นานนักหลังจากที่เจี้ยนเฉินกลับไปที่ห้อง ศิษย์ที่อยู่ในป่าก็ช่วยทั้งสามคนที่บาดเจ็บ และเริ่มเดินไปเรื่อยๆ จนถึงสำนัก ช่วงเวลาที่เขามาถึงทุกคนต่างก็ตกตะลึง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้เห็นศิษย์สามคนแขนขาด ไม่มีใครเชื่อสายตาตัวเอง ข่าวของศิษย์ที่ได้รับบาดเจ็บแพร่กระจายทั่วสำนักเหมือนการจุดกองฟาง ข่าวดังกล่าวแพร่กระจายไปยังอาจารย์ ซึ่งเขารีบรายงานรองอาจารย์ใหญ่ไปเอินทันที เมื่อไปเอินได้ยินว่าเฉิงหมิงเซียง ลัวเจียนและกาดิยุนถูกตัดแขน เขาจึงได้ให้ความสำคัญเป็นพิเศษกับเรื่องนี้ และส่งพวกเขาไปหาหมอของสำนักทันที ขณะที่ไปเอินมาถึงห้องรักษาของสำนัก กลุ่มคนจำนวนมากได้รวมตัวกันที่ด้านนอก พวกเขามารอฟังข่าวและส่งเสียงดังอื้ออึง รองอาจารย์ใหญ่จางไปเอินผลักเหล่าศิษย์ออกไปแล้วก็เดินเบียดเสียดเข้าไปในห้องรักษา เพื่อดูสถานการณ์ มีศิษย์ที่เลือดท่วมนับ10คนนอนอยู่บนแคร่ ตรงกลางห้องมีชายวัยกลางคนสองคน และมีผู้หญิงกำลังยืนปิดตาอยู่ พวกเขาวางมือด้านบนศิษย์ทั้งสามคน เปล่งแสงสีขาวน้ำนมจากมือของพวกเขาให้ส่องไปทางศิษย์เหล่านั้น แสงไฟสีขาวน้ำนมปกคลุมไปด้วยบาดแผลที่น่ากลัวของนักเรียนทั้ง3คน มันปิดบาดแผลอย่างรวดเร็ว การรักษานั้นเป็นไปอย่างรวดเร็วอย่างไม่อาจหยั่งรู้ และภายในระยะเวลาอันสั้น บาดแผลของศิษย์ทั้งสามก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย เมื่อบาดแผลหายไป สีหน้าของทั้งสามคนก็เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ตอนนี้พวกเขาไม่แสดงสีหน้าที่บ่งบอกถึงความเจ็บปวด ในทางตรงกันข้ามพวกเขาดูผ่อนคลายมากขึ้น ในเวลาเดียวกันสามารถเห็นร่องรอยของความตกใจลึกลงไปในดวงตา หลังจากรักษาศิษย์ทั้ง3คน ชาย2คนและหญิง1คนก็คำนับไปเอิญ หลังจากนั้นพวกเขาจึงรักษาศิษย์ที่เหลืออีก10คน หรือมากกว่านั้นที่นอนอยู่ตรงกลางห้อง รองอาจารย์ใหญ่มีสีหน้าวิตกกังวล ในขณะที่สายตาของเขากวาดไปทั่วศิษย์นับสิบ เขาจ้องมองเฉิงหมิงเซียงและอีก2คนที่เสียแขนขวาเป็นเวลานาน ท่าทีของเขาเปลี่ยนไปเมื่อเขาแผดเสียงว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ใครทำให้พวกเจ้าบาดเจ็บถึงขนาดนี้ เป็นคนร้ายต่างเมืองหรือไง พวกเขาไม่รู้หรือว่าทุกอย่างภายในขอบเขต100กิโลเมตรนี่เป็นอาณาเขตของสำนักคากัด แค่คิดว่ามีคนกล้าเข้ามาในสำนักคากัดและทำร้ายศิษย์ที่นี่มันช่างกล้าดีมาก ไปเอิญโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ เห็นได้ชัดว่าเขาคิดว่าเฉิงหมิงเซียงและศิษย์อีก10กว่าคนได้รับบาดเจ็บจากคนภายนอก รองอาจารย์ใหญ่นี่เป็นฝีมือของเจียงหยางเซียงเทียน เขาทำร้ายเรา ศิษย์คนหนึ่งพูดออกมาอย่างอ่อนแรง ใช่แล้วรองอาจารย์ใหญ่ ท่านต้องเรียกร้องความยุติธรรมให้กับเรา เจียงหยางเซียงเทียนไม่เพียงแต่ทำให้เราบาดเจ็บ เขายังตัดแขนของนายน้อยเฉิงและอีก2คน รองอาจารย์ใหญ่ถึงกับพูดไม่ออก ไปเอิญตกตะลึงกับเสียงเหล่านั้น เขาไม่อยากจะเชื่อ ในบรรดาศิษย์เหล่านี้คนที่อ่อนแอที่สุดก็คือเซียนขั้นต่ำ บางคนคือเซียนขั้นกลางและบางคนคือเซียนขั้นสูง แม้ว่าพวกเขาจะพบกับเซียนขั้นสูง พวกเขาก็น่าจะสามารถเอาชนะเขาได้อย่างแน่นอน เขาไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆว่าน้องใหม่ที่เพิ่งตัดผ่านระดับเซียนเมื่อไม่กี่วันก่อน ทำร้ายศิษย์หลายคน ไปเอิญไม่อยากจะยอมรับความจริงนี้เลย หลังจากได้รับการยืนยันสิ่งที่เกิดขึ้น ไปเอิญก็มีสีหน้าเคร่งเครียด จิตใจของเขาหนักอึ้ง เขามองหาอาจารย์ใหญ่ทันที สิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ซับซ้อนเกินกว่าที่ไปเอิญจะแก้ไขได้ หลังจากที่ไปเอิญเล่าถึงสถานการณ์ทั้งหมดให้กับอาจารย์ใหญ่ฟัง อาจารย์ใหญ่ถึงกับตกตะลึง เขาลุกพรวดจากเก้าอี้ด้วยท่าทางตกใจและพูดว่า อะไรนะ ที่เจ้าพูดมาจริงหรือ เฉิงหมิงเซียน ลั่วเจี้ยนและกาดิยุน ถูกเจียงหยางเซียงเทียนตัดแขนจริงๆหรือ ขอรับอาจารย์ใหญ่ ข้าไปเห็นมาด้วยตาของตัวเองแล้ว แขนของทั้งสามถูกตัดออกไปจริงๆ ไปเอิญกล่าวอย่างเคร่งขรึม อาจารย์ใหญ่ถอนหายใจอย่างหนักและพูดว่า คราวนี้สถานการณ์แย่มาก เจียงหยางเซียงเทียนคนนี้บ้าบิ่นเกินไป กาดิยุ่นและลั่วเจียนนั้นคงไม่มีปัญหาอะไร แต่ตระกูลเจียงหยางจะรับมือกับสำนักหัวหยุนไหวหรือ อาจารย์ใหญ่แล้วเราควรทำเช่นไรดี ในอาณาจักรเกอซุนของพวกเราไม่ใช่จะหาอัจฉริยะเช่นเจียงหยางเซียงเทียนได้ง่ายๆ เราไม่สามารถยืนนิ่งเฉยดูอัจฉริยะที่ไร้ขีดจำกัด ตายต่อหน้าต่อตาโดยที่เขายังไม่ได้เติบโต มิฉะนั้นสิ่งนี้จะเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่มากสำหรับอาณาจักรเกอซุน รองอาจารย์ใหญ่ไปเอินกล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักใจ ตอนที่ 64 อาจารย์ใหญ่พึมพำอย่างเงียบๆ ที่เจ้าพูดมามันก็ถูก เราต้องปกป้องเจียงหยางเซียงเทียน ไปเอินเจ้าอยู่ที่นี่และแก้ไขปัญหาในห้องรักษา ข้าจะไปคฤหาสน์ตระกูลเจียงหยาง มิฉะนั้นถ้าเรารอให้ผู้เชี่ยวชาญของสำนักหัวยุนมาถึง สถานการณ์ก็จะแย่ลงไปกว่านี้ หลังจากนั้นอาจารย์ใหญ่ก็เดินทางไปทางขอบหน้าต่างแล้วกระโดดออกมา เขาบินขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยความเร็วที่น่าตกใจ แล้วก็บินออกไปสู่โลกกว้างเหมือนกับนกเหยี่ยว ไปเอินถอนหายใจตามลำดับ เมื่อเห็นว่าอาจารย์ใหญ่หายตัวไปในท้องฟ้า เจียงหยางเซียงเทียนได้รบกวนความสงบสุขในครั้งนี้ หากเขาเพียงทำลายร่างกายของพวกเขา สถานการณ์ก็คงไม่เลวร้ายนัก แต่เขาทำสิ่งที่โหดร้ายมาก เขาตัดแขนของเฉิงหมิงเซียน ไม่ใช่ว่าไม่มีคนที่สามารถต่อแขนกลับมาใหม่ได้ แต่ความแข็งแกร่งที่จำเป็นสำหรับสิ่งนี้สูงเกินไป สำนักหัวหยุนเองก็ไม่สามารถเชิญเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงขั้น7มาได้ง่ายๆ ข่าวเรื่องที่เจียงหยางเซียงเทียนตัดแขนศิษย์3คนแพร่กระจายไปทั่วสำนัก มันเป็นเรื่องที่ศิษย์ทุกคนโจทย์ขาน ความแข็งแกร่งของเจียงหยางเซียงเทียนทำให้ทั้งอาจารย์และลูกศิษย์ต้องตกใจอีกครั้ง ในขณะที่ทุกคนในสำนักกำลังพูดถึงเรื่องนี้ เจียนเฉินก็นั่งสมาธิอยู่บนเตียง เขาเริ่มไต่ตองถึงการกระทำของเขา เขารู้อยู่แก่ใจว่าเมื่อเขาตัดแขนของเฉิงหมิงเซียน ลัวเจียนและกาดิยุน ว่าเขาเนี่ยได้สร้างปัญหามากมายให้กับตัวเอง อย่างไรก็ตามเขาก็ไม่ได้เสียใจกับสิ่งที่เขาทำเลย ดังนั้นสิ่งที่เขาทำได้ในตอนนี้ก็คือไตร่ตรองอย่างลึกซึ้งว่าเขาจะรับมือกับความโกรธแค้นของทั้ง3กลุ่มได้อย่างไร วันที่ผ่านไปอย่างรวดเร็ว และในไม่ช้าก็กลายเป็นเวลากลางคืน ปังปังปัง เสียงเคาะดังมาจากอีกด้านหนึ่งของห้องของเจียนเฉิน เมื่อได้ยินเสียงนั้นเจียนเฉินไขว่ห้าง ลืมตาขึ้น แล้วก็มองแกนอสูรขั้นหนึ่งมากมายที่ปราศจากพลังงาน เขาถอนหายใจเงียบๆ ก่อนที่จะมองไปที่ประตู นั่นใคร เจียงหยางเซียงเทียนข้าเอง รองอาจารย์ใหญ่จางไปเอินน้ำเสียงที่คุ้นเคยของจางไปเอินดังมาจากด้านนอกประตู เจียนเฉินรีบลุกขึ้นมาจากเตียงทันที แล้วเดินไปเปิดประตู รองอาจารย์ใหญ่จางไปเอินยืนอยู่ข้างนอกประตูด้วยสีหน้าที่กระวนกระวายใจ ท่านรองอาจารย์ใหญ่มีอะไรผิดปกติหรือไม่ เจียนเฉินถามกลับไป เขาพอจะเดาได้ว่ารองอาจารย์ใหญ่มาทำอะไร แต่จิตใจของเขาก็ยังสงบแล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลง รองอาจารย์ใหญ่ป่ายเอินเนี่ยจ้องหน้าเจียนเฉินด้วยท่าทางที่ซับซ้อน และถอนหายใจพลางเอ่ยว่า เจียงหยางเซียงเทียนเก็บของแล้วรีบตามข้าไปที่ห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่ทันที โอ้ เจียนเฉินตอบอย่างเฉยเมย เขาไม่ได้พูดอะไรเลยหลังจากนั้น และเดินกลับไปที่ห้องอย่างเงียบๆเพื่อเก็บข้าวของของเขา เจียนเฉินมีข้าวของไม่มาก เขาคว้าโอสถของตัวเองแล้วก็เก็บไว้ในเข็มขัดมิติของเขา จากนั้นเขาก็เดินตามไปเอินไปยังจุดศูนย์กลางของสำนัก ซึ่งมีหอคอยที่โดดเดี่ยว นั่นใช่ เจียงหยางเซียงเทียนหรือไม่ มันดูเหมือนว่าเขากำลังเดินไปกับรองอาจารย์ใหญ่ บางทีเขาอาจจะถูกลงโทษรุนแรงมาก ขณะที่พวกเขาเดินผ่านสนาม ศิษย์หลายคนก็เริ่มรวมตัวกันแล้วก็พูดคุยกัน เจี้ยนเฉินไม่สนใจกับบทสนทนาที่เกิดขึ้นรอบตัวเขา เขาตามหลังรองอาจารย์ใหญ่ไปเอิน และในไม่ช้าพวกเขาก็มาถึงหอคอยกลาง และเข้าไปในห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่โดยตรง มีผู้อาวุโสสองคนนั่งอยู่ถัดจากโต๊ะของอาจารย์ใหญ่ หนึ่งในนั้นคืออาจารย์ใหญ่ที่ทำตัวสบายๆ ในขณะที่ผู้อาวุโสอีกคนก็สวมชุดสีฟ้า และกาวผมยาวดำไว้ข้างหลัง จากด้านหลังโต๊ะมีชายชราดูธรรมดา เหมือนคนอื่นๆ อาจารย์ใหญ่ข้านำตัวเจียงหยางเซียงเทียนมาแล้ว รองอาจารย์ใหญ่ทักทายอย่างสุภาพ เมื่อได้ยินอย่างนั้นอาจารย์ใหญ่ก็จ้องมองเจี้ยนเฉินทันที และเขาก็พูดด้วยน้ำเสียงสงบว่า ไปเอินเจ้าออกไปก่อน ขอรับ ไปเอินออกไปอย่างรวดเร็ว ในขณะนั้นคนที่เหลืออยู่ในห้องก็คืออาจารย์ใหญ่ของสำนักคากัด รวมถึงผู้อาวุโสในชุดคลุมสีฟ้า นับตั้งแต่เจี้ยนเฉินเข้ามาครั้งแรก ผู้อาวุโสในชุดฟ้าเขียวก็จับตามองเขาเสมอ อาวุโสคนนี้ไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับเจี้ยนเฉิน เขาคือพ่อบ้านของตระกูลเจียงหยาง เจียงไป เจียงไปเจ้ามาทำอะไรที่นี่ เจียนเฉินพูดขณะมองผู้อาวุโส เจียงไปมองเจี้ยนเฉินด้วยสายตาที่ซับซ้อน ก่อนที่จะถอนหายใจและเอ่ยว่า นายน้อยสี่ เราเฝ้าดูทุกการเคลื่อนไหวของท่านในสำนักคากัด ไม่ว่าจะเป็นบิดาหรือมารดาของท่าน พวกเราทั้งคู่รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมาก แต่การกระทำของท่านในวันนี้รุนแรงเกินไป เจียนเฉินเข้าใจในสิ่งที่เจียงหยางปายกำลังพูด เขาตอบอย่างแน่วแน่ว่า เจียงไปข้าน่ะไม่รู้สึกเสียใจอะไรเลย พวกเขาหาเรื่องใส่ตัวเอง พี่ใหญ่ไม่ได้ทำอะไรผิด พวกเขาก็ยังทำให้เขาบาดเจ็บปางตาย หากให้ข้าย้อนกลับไปข้าก็ขอทำเช่นเดิม เจียงปายถอนหายใจนายน้อยสี่ข้าเห็นด้วยกับวิธีของท่าน ในทวีปเทียนหยวนคนที่แข็งแกร่งคือคนที่ปกครองคนอื่น แม้ว่านายน้อยจะแข็งแกร่งกว่าพวกเขา แต่ท่านไม่ได้คิดถึงอำนาจหนุนหลังพวกเขาอยู่ หากเป็นเพียงตระกูลกาดิหรือตระกูลลั่ว ตระกูลเจียงหยางของเราจะไม่ประสบปัญหามากนักในการจัดการกับพวกเขา แต่เฉิงหมิงเซียงเป็นบุตรชายอันเป็นที่รักของผู้นำสำนักหัวยุ่นสำนักหัวยุ่นนั้นมีอิทธิพลมากที่สุดในอาณาจักรเกอซุน นอกจากราชวงศ์ ดังนั้นตระกูลเจียงหยางไม่ควรไปล่วงเกิน เจียงหยางเซียงเทียนอำนาจของสำนักหัวยุ่นค่อนข้างน่ากลัว แม้ว่าพวกเขาจะไม่มีอิทธิพลเท่าราชวงศ์ แต่ราชวงศ์ก็กลัวผลกระทบใดๆจากการเข้าไปยุ่งกับพวกเขา ในปัจจุบันในบรรดาผู้เชี่ยวชาญ 6 อันดับแรกในอาณาจักรเกอซุน มีคนของสำนักหัวยุ่นถึง2คนอาจารย์ใหญ่กล่าวด้วยสีหน้าจริงจัง เจียนเฉินเคร่งเครียดมากขึ้นจากคำพูดเหล่านี้ ในขณะนั้นเสียงเคาะดังมาจากนอกประตู เสียงที่น่านับถือดังออกมาจากข้างนอก อาจารย์ใหญ่ข้านำตัวเจียงหยางหูมาแล้ว เข้ามา อาจารย์ใหญ่กล่าว ประตูเปิดออกและมีอาจารย์คนหนึ่งเดินนำหน้าเจียงหยางหูมา เจียงหยางหูสวมเครื่องแบบใหม่แต่ยังคงเห็นรอยแผลเป็นบนใบหน้าของเขาอย่างชัดเจนเจียงไปเจียงหยางหูตะโกนเมื่อเขาเดินเข้ามา เขาไม่สามารถเก็บอารมณ์ไว้ได้ ขณะที่เขาพูดด้วยความประหลาดใจ อาจารย์คนนั้นไม่ได้เดินเข้ามาในห้องของอาจารย์ใหญ่ หลังจากที่ส่งตัวเจียงหยางหูเข้าไป และคำนับอาจารย์ใหญ่เขาก็ปิดประตูและเดินออกไปเงียบๆ ดวงตาของเจียงปายจ้องมองรอยแผลเป็นบนใบหน้าของเจียงหยางหูในที่สุดดวงตาที่ดูธรรมดาของเขาก็เผยความโกรธออกมา เขาพูดอย่างโศกเศร้าว่านายน้อยคนโต ท่านคงเจ็บปวดมาก เจียงหยางหูส่ายหัวโดยไม่คิดอะไรเลยและพูดว่ามันแค่บาดแผลเล็กน้อยไม่มีอะไรสำคัญ ช่างมันเถอะ เจียงป่ายเจ้ามาทำอะไรที่สำนัก เจียงหยางหูถามด้วยความสับสน ใบหน้าของเจียงป่ายไม่ได้บ่งบอกอารมณ์ใดๆ เขาพูดเบาๆว่านายน้อยทั้งสองควรไปเก็บข้าวของ เจียนเฉินพยักหน้าอย่างเงียบๆโดยไม่พูดอะไรสักคำ ข้าเก็บทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เจียงป่ายเจ้ามารับข้าหรือ เจียงหยางหูถามด้วยน้ำเสียงไม่เต็มใจ เจียงป่ายพยักหน้าถูกต้อง ข้ามาวันนี้เพื่อรับตัวท่านสองคนออกจากสำนัก มันคงไม่ฉลาดนัก ที่หากท่านทั้งสองยังอยู่ที่สำนักข้ากัดต่อไป เมื่อได้ยินเช่นนี้เจียงหยางหูก็มืดแปดด้าน เขาอยู่ที่สำนักคากัดมานานพอควร และรู้สึกผูกพันกับมันเป็นพิเศษ เจียงหยางหู เจียงหยางเซียงเทียน เจ้าสองคนควรออกไปก่อน ข้ายังมีบางสิ่งที่อยากคุยกับเจียงไป อาจารย์ใหญ่กล่าว เจียนเฉินและเจียงหยางหูก็ไม่ได้คัดค้าน พวกเขาก็หันหลังให้แล้วก็เดินออกจากห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่ เจียนเฉินและเจียงหยางหูไม่ได้รอนาน เจียงไปออกจากห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่ในไม่ช้าหลังจากนั้น อย่างไรก็ตามเมื่อเขามองดูทั้งสองคน ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปเป็นสีหน้าที่มีความสุข เจียนเฉินและเจียงหยางหูติดตามเจียงไปลงจากหอคอย แล้วก็ขึ้นขี่หลังสัตว์อสูรที่บินได้ เพื่อออกจากสำนักคากัด มันบินขึ้นไปในอากาศโดยตรง และเริ่มมุ่งหน้าไปยังเมืองลอ เจียนเฉินและเจียงหยางหูไม่ได้พูดคุยอะไรกันบนหลังสัตว์อสูร ในขณะที่ทั้งสองกำลังรีบกลับบ้าน ทั้งคู่ดูเหมือนจะหนักใจมาก ภายในหัวของเจียนเฉินเขาอดไม่ได้ที่จะคิดถึงเรื่องความรักที่เขาได้รับจากมารดา แม้ว่าในใจเขารู้ดีว่าเขาไม่ใช่เด็ก แต่เขาไม่เคยมีประสบการณ์เช่นนี้มาก่อน ดังนั้นความรักของแม่นี้จึงเป็นเรื่องใหม่ที่เขาไม่เคยสัมผัส ในความคิดของเจียนเฉินเขาอดไม่ได้ที่จะนึกถึงการใช้ชีวิตในตระกูลเจียงหยาง มารดาของเขาใส่ใจเขาและรักเขาหมดหัวใจ สิ่งนี้ทำให้จิตใจที่เย็นชาของเจียนเฉิน ซึ่งไม่เคยได้รับความรักของมารดามาก่อน กลายเป็นทะเลแห่งความอบอุ่น เขามีความสุขและทนุถนอมความรู้สึกนั้น เวลาผ่านไปอย่างเงียบๆ ในขณะที่สัตว์อสูรระดับ4พุ่งสูงขึ้นไปในอากาศด้วยความเร็วสูง และลมพัดจนเจียนเฉินหูอื้อ ผมสีดำที่มีความยาวระดับเอวของเจียนเฉินปลิวว่อนอยู่กลางอากาศ ในขณะที่มันปลิวไหวไปตามสายลม โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เขามีรูปร่างหน้าตาที่หล่อเหลาและสง่าผ่าเผย เขาดูมีความมั่นใจในขณะที่ขี่หลังสัตว์อสูร สัตว์อสูรบินผ่านข้ามหมู่บ้านและเมืองต่างๆมากมาย ภายใต้ท้องฟ้าที่มืดมิด หลังจากการบินผ่านสูง 1,000 กิโลเมตร เหนือพื้นดินผ่านไปหนึ่งชั่วยามกว่าๆ พวกเขาก็มาถึงเมืองลอ เจียงไปควบคุมให้อสูรอินทรีบินลงมาสู่บริเวณของคฤหาสน์เจียงหยาง คนรับใช้ที่จัดการสวนด้านหลังออกไปนานแล้ว เหลือเพียงคนที่จงรักภักดีที่สุด ลมกระโชกแรงพัดลงมาบนลานกว้าง ขณะที่อสูรอินทรีลงมาจากท้องฟ้า และหยุดลงสู่พื้นดิน ชายสามคนจึงปีนลงมา กลุ่มคนรีบมารวมตัวกันรอบๆอสูรอินทรีโดยมีชายวัยกลางคนที่สวมชุดสีขาวดำเป็นผู้นำกลุ่มนี่คือผู้นำตระกูลเจียงหยางและเป็นบิดาของเจี้ยนเฉินเจียงหยางป้าข้างๆเขามีหญิงงาม4คนคือป๋ายยุ่นเทียนมารดาของเจี้ยนเฉินและป้าทั้ง3คนข้างๆป้าสี่ก็มีเด็กสาวที่ดูเหมือนจะอายุประมาณ18ปีนี่คือพี่รองของเขาที่เขาไม่ได้เห็นมาหลายเดือนเจียงหยางหมิงเย่ใกล้กับนางก็มีชายอีกคนที่ดูเหมือนจะอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเจี้ยนเฉินเขาก็คือเจียงหยางเคอพี่รองของเขานั่นเองอย่างไรก็ตามในสายตาของเจียงหยางเคอนั้นดูมีความสุขราวกับว่าเขายินดีที่ได้เห็นเจี้ยนเฉินต้องทุกข์ยากและต้องออกจากสำนักขากัดข้างหลังสมาชิกในครอบครัวมีชายวัยกลางคนและผู้อาวุโสพวกเขาเป็นสมาชิกระดับสูงของตระกูลแต่ละคนก็มีสีหน้าที่น่าเกรงขามขณะที่พวกเขามองดูเจี้ยนเฉินด้วยสายตาที่ซับซ้อนบางคนมองเขาอย่างมีความสุขบางคนมองด้วยท่าทางที่คาดหวังและบางคนก็ทอดถอนหายใจ เจียงไปเดินไปหาเจียงหยางป้าและยิ้มเล็กน้อยนายท่านข้าไม่ได้ทำให้ท่านผิดหวังข้านำตัวนายน้อยคนโตและนายน้อยสี่กลับบ้านมาอย่างปลอดภัยเขาป้องมือเจียงหยางป้ามองเจียงไปแล้วก็ป้องมือให้ขอบใจมากที่อุตส่าห์ช่วยนายท่านชมข้าเกินไปมันเป็นหน้าที่ของข้าอยู่แล้วขอรับเจียงไปกล่าวเจียงหยางป้าชำเลืองมองเจี้ยนเฉินและเจียงหยางหูดวงตาของเขาแสดงออกทั้งความพึงพอใจและความชื่นชมขณะที่เขามองเจี้ยนเฉินเขาตื่นเต้นในสภาพที่ยังวิตกกังวลในที่สุดเขาก็ทอดถอนหายใจยาวและพูดว่าเซียงเอ๋อเจียงหยางหูเจ้าทั้งคู่มากับข้าที่โถงกลางเจียงหยางป้าหันหลังกลับแล้วก็เริ่มเดินออกไปจบแล้วนะคะสำหรับเทพกระบี่มรณะในตอนที่ 64 ค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกับหวานได้ใหม่ในตอนที่ 65 นะคะมีความสุขกันมากๆค่ะสวัสดีค่ะ